สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantation กันอีกเช่นเคยก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งเลย ก็ว่าได้นะครับผมนะ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวของ SNAA นะครับ ค่ายเดิมค่ายเก่านั่นเองนะจ๊ะ ค่ายอัศวินนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ 5 แล้วเนาะสเกล1:144แล้วนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Giant Axe นะครับผม น่าจะใช้ขวานเป็นหลักเลย ครับเดี๋ยวผมดูรูปเนาะ น่าจะใช้ขวานเป็นหลักเลยครับ ขวานเป็นหลักเลยเนาะ ตัวนี้ราคาอยู่ pre-order อยู่ที่300เอ้ย มันรวมส่งแล้วมัน450 บาทครับ ผมไม่แน่ใจว่าราคามันจริงๆมันเท่าไหร่ครับผมนะ แต่คิดว่าน่าราคาไม่เกินนี้ครับ ราคาจะไม่เกิน500 บาทเนาะครับ ผมนะ ผม pre จากร้านเดิมนะครับผมนะถ้าใครอยากได้ก็ลองไปสอบถามดูได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ในรายละเอียดนะครับเรามาสอบถามดูได้นะว่ามีของหรือไม่นะครับผมนะ โอเคเนาะ โอเค ตัวนี้เป็นกล่องใหญ่ที่สุดแล้วเนาะน่าจะไม่ผิดนะกล่องใหญ่ที่สุดแล้วครับ ของเจ้าตัวของ BE นะครับ สเกลนี้นะครับผม นี่คือด้านหลังของมันนะครับ นี่ผมให้ดูคร่าวๆ เห็นไหมมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วย อาจจะทำให้มันเกะกะ อาจ คิดว่าอาจจะไม่ได้ใส่นะครับ อาจจะต้องถอดออกนะ เพราะว่ามองว่ามันอาจจะเกะกะจนเกินไปนะครับ อาจจะนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงก่อนแล้วกัน ถ้ามันวางได้ผมก็จะวางนะ แต่ถ้ามันเกะกะผมก็อาจจะเอาออกนะครับผม เนาะ ตัวนี้มีขวานมาให้ มีอาวุธด้านหลัง จะเป็นดาบ นี่ด้านหลัง จะเป็นดาบ ส่วนใหญ่จะเป็นขวานครับดาบสองอย่างนะครับ จะตัวทรงมันจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินครับผมนะ น้ำเงินเป็นหลักเลยเป็นสีเบจเดิมๆเลย แต่เดี๋ยวผมคงไม่ทำสีแหละนะครับผมไม่ชอบเพราะผมมองว่าสีแบบเนี้ยมันออกมาเยอะมากแล้วครับ สีแบบเนี้ย มันเป็นสีเบสิกของมันเลยอะสีแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมทำสีอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตคิดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นสีอะไรนะครับผมนะ นี่ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่คือหน้าของมันหน้าหลังข้างๆก็มีอะไรประมาณนี้ นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ขออนุญาต มาแล้วถุงแรก นี่ถุงแรกของมันครับ เป็นชิ้นส่วนโครงในครับ แล้วก็ขวานเนาะโอ้ขวานใหญ่พอตัวเลยนะ ขวานใหญ่พอตัวเลย แล้วมีพวกกระโปรงหน้าอก ส่วนหน้าอกนะครับ ถ้าผมสังเกตนะ อันอื่นไม่รู้จริงน่าจะเป็นส่วนหัวด้วยแหละ เป็นสีขาว อันนี้เป็นชิ้นส่วนของอาวุธ ต้นขาต้นแขนอะไรพวกนี้ครับผมนะ เป็นแผงเบิ้ลเนาะเป็นแผงเบิ้ลครับ เป็นแผงเบิ้ลสีขาวนะครับ อันนี้เป็นโครงใน เป็นส่วนของอาวุธขาแขนพวกนี้ part effect เสริมต่างๆอะไรพวกนี้แหละครับ นะ ต่อมาเป็น part ใส เป็นออกสีออก ฟ้าฟ้าเขียวๆเนาะ แล้วก็มี part ชุดเกราะด้านนอกที่เป็นออกเป็นสีน้ำเงินแก่ๆอะไรประมาณนี้ นะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมจะทำเป็นสีอะไร ผมยังคิดไม่ออกจริงนะ อาจจะ สีม่วงมั้งไม่รู้เหมือนกันนะผมขอคิดก่อนอีกทีนึง คิดไม่ออกจริง อันนี้เป็นโครงในครับเป็นส่วนของมือ มีมือ แล้วก็ ชิ้นส่วนของการประกบต่างๆอะไรพวกนี้แหละครับผมนะ ต่อมาเป็นแผงสีทองครับเป็นทองแบบ original จริงๆเลยนะ ทองที่แบบไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มีเขามาให้สองแบบเนาะถ้าผมจะไม่ผิด มีเขาแบบกระทิง แล้วก็เขาแบบ gundam เขาเรียก gundam ไหม เขาแบบเขาแหลมอ่ะ ผมบอกไม่ถูก นะครับผมนะ ถุงสุดท้ายฮะจะเป็นในส่วนของอาวุธโอ้ขวาน ยาวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยยาวไปไหม ขวานยาวมากครับ ยาวมาก แล้วก็มีแผงสีบรอนซ์บอลอ่อนๆนิดนึงมาให้ด้วยนะครับผม เนาะ แล้วก็เป็น decal น้ำมาให้เช่นเคย ครับอันนี้คู่มือ เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆด้วยกันแล้วกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ขออนุญาตโฟก ถอยฝั่งก่อน ไปดูคร่าวๆเนาะหน้าแรกก็เป็นการประกอบเลย ท้ายๆก็ประกบชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นนะครับผม การประกบ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ part effect ใสๆเนี่ยครับ มาบังคับเลยหรือเปล่านะ ถ้าถอดได้ก็ผมจะกระถอดมากกว่าเนาะ นี่การแปะ decal การแปะ decal มีเท่านี้เองคือน้อยมากเลยนะ มีไม่เยอะครับการแปะ decal มีไม่เยอะเลย มีไม่เยอะเลย ผมนึกว่ามันจะเยอะกว่านี้ซะอีกนะ ถือว่าโอเคเลยการแปะ decal ไม่เยอะมากนะครับผม โอเคครับโดยรวมมีประมาณนี้เนาะ มารวมมีประมาณนี้นะครับเป็นตัวของ X Giant X นะครับผมนะ ยังไงเดี๋ยวต้องรอดูหน่อยว่าทำเป็นสีอะไรผมยังคิดไม่ออกจริงๆนะ เดี๋ยวขอตัดใจอีกทีแล้วกันนะว่าจะทำเป็นสีอะไรดีเนาะ ก็ยังไงเราติดตามชมกันแล้วกันได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาดูว่า จุดใหญ่ต่างๆจงข้อต่ออะไรต่างๆดีหรือไม่ดีนะจ๊ะ ก็โอเคยังไงเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับผมกลับมากับตัวของ Giant Axe นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมทำสีเนาะก็เปลี่ยนไปจากสีออก น้ำเงินน้ำเงินเข้มๆเนาะก็ทำเป็นสีดำเลยนะครับง่ายๆนะจ๊ะ แล้วก็ part ที่เป็น part ใสที่เป็นตัวของสีเขียวเนาะผมก็ เปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์ อันที่เป็นสีบรอนซ์อยู่แล้วก็ทำเป็นสีเดียวกันเลยทั้งหมดเลยนะครับก็หลักๆก็มีสีขาวสีดำสีทองแค่นั้นแล้วก็สีบรอนซ์สีนี้นะครับผมเป็นหลักๆเลย นะครับผมส่วน part สีข้างในผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับยัง เอกลักษณ์ยังคงสีเดิมอยู่ที่เหลือเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย นะครับผมนะนี่สีดำ มาดูคร่าวๆ เห็นไหมเอ่ยน่าจะเห็นนะ น่าจะเห็นเนาะนี่เห็นไหมเท่นะเท่นะพอเปลี่ยนเป็นสีแล้ว นี่เป็นไงล่ะ part ที่เป็นสีเขียวสีฟ้าใสๆครับผมก็เป็นสีบอลทั้งหมดเลยนะครับผมถือว่าโอเคใช้ได้เลยไม่ได้แย่ เลยสักนิดนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะผมขออนุญาตรีวิวก่อนละกันเนาะ ตัวนี้สามารถยืนได้นะถืออาวุธยืนได้ปกติเลย แต่อาจจะต้องจัดท่าทางนิดนึงครับผม นะครับอุ้ยไม่เป็นไร อันแรกคือขวานของมันนะครับ ขวานมันอันค่อนข้างจะใหญ่นะสูงพอๆกับตัวเลยนะครับผมนะ สูงพอๆกับตัวเลยอันนี้ถือได้สบายครับมันไม่ได้หนักมากอะไรขนาดนั้นนะ แถมข้อต่อก็ยังโอเคแข็งแรงด้วยนะครับผม นี่ขวานอันนึงนะครับมีพ่นตรงนี้ด้วยเนาะ โอเคอันที่สองจะเป็นดาบทั้งหมดดาบคู่สองอันครับเอ้ยดาบคู่สองอันเถอะ เป็นดาบที่เก็บจากด้านหลังตรงนี้เนาะนี่สามารถกางออกมาได้นี่กลายเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นี่สองอันคือคุณจะถืออย่างนี้ ถือแบบนี้ หรือ จะถือแบบนี้ ก็ได้ครับผมหรือ ผมคิดเองนะแต่ถ้าทางดีครับแล้วก็เสียบสองนี้ ให้มันเหมือนดาบคู่เงี้ยแล้วก็ทำพยายาม ถือนี้ให้ได้นะครับ มันก็กลายเป็นเนี้ยนะหอบดาบคู่อย่างนี้ก็ได้ครับถ้าเราจัดท่าทางดีๆนะอาจจะได้ครับผมนะ อันต่อมาเป็น ผมขออนุญาตถอดตัวของ backpack ด้านหลังก่อนนะจะได้รีวิวง่ายๆเนาะ โอเค ตัวของ backpack ด้านหลัง ถอดอันนึงแล้วกันอันนี้ เป็นเหมือนไอพ่นด้านข้างเนาะเป็นเหมือนเกาะด้านข้างนะครับสามารถเปิดออกมาได้นะ นี่สองชั้นนี่สองชั้นนี้ แล้วก็ยิงนี้มันคล้ายๆกับ beam เหมือนกับไอพ่นนะครับเขาติดเขาเรียกว่าโล่ลู่ด้วยโล่ด้วยครับแล้วก็สามารถยิง beam ออกมาได้นะตามที่เขาโปรโมทเอาไว้เนาะนี่ นะครับสามารถเปิดได้กันสองชั้นนี่หนึ่งสอง สองชั้นนี้จะสุดแกนมันละ ชั้นนี้ก็ได้สูงกว่าหน่อยเนาะ แล้วก็ตรงของ ด้านข้างก็สามารถขยับขึ้นลงได้ครับแต่จะบิดซ้ายขวาไม่ได้นะ ส่วนของที่เป็น ด้านหลังนะครับด้านหลังเนาะ ส่วนที่จะเป็นด้านหลังที่เป็นผ้าคลุมก็สามารถบิดได้ครับ บิดข้างหน้าซ้ายขวาได้เนาะนี่เป็นแกนนี้สามารถบิดซ้ายขวาบิดจัดท่าทางขึ้นลง ได้ครับขึ้นลงบิดซ้ายขวาขึ้นลง ได้สบายเลยอยู่ที่ว่าเราจะท่าทางยังไงนะครับผมนะ สองข้างประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคมาดูที่ตัวดีกว่านะครับ เขาผมใช้เขาเป็นเขากระทิงเลยนะครับ เป็น เขาทิงเลยนะจะไม่ใช่เขาแบบ gundam นะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าเขาแบบสักอย่างเขาแหลมครับผมนะ มีอยู่หยิบให้ดูก่อนนั่นนะ ไหนว่าเจอละเนี่ยครับ จะเป็นเขาอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นเขาแหลมก็จะเป็นเขาแบบเท่ๆเหมือนกับ gundam อะไรพวกเนี้ยเขาแหลม แต่ว่าผมไม่เอานะผมว่าเป็นเขากระทิงดีกว่านะครับคล้ายกระทิงเนาะ นะครับ จะได้เหมือนขวานอะไรประมาณนี้จะดูเท่กว่า นะครับผมการขยับขึ้นลงได้ครับบิดซ้ายขวา โอเคเลยนะครับผม การหักแขนหักขาไอ้การดึง นี่สามารถขยับมาได้นะครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ นะครับผมการบิดหัวไหล่ได้เลยสบาย ขึ้นลง ขึ้นลงได้ครับแต่ว่าตอนล่างจะต้องขยับตรงของ แกนหัวไหล่ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ได้ประมาณนี้แหละคิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้ การหักของแขนนะ ก็ได้เป็นรูปตัวยู ก็ได้เป็นรูปตัวยูอยู่นะ นะ ตรงนี้จะไม่ต้องเล่นอะไรเป็นพิเศษครับอยากจะปกติธรรมดาสามารถหมุนได้นะครับ เช่นเดียวกันการของเอว ขึ้นลงได้ครับบิดซ้ายขวาได้นิดๆหน่อยๆจะไม่เยอะนะครับบิดหมุนตัวได้ นะเนาะ ต่อมากันที่ตัวของเอว ที่จริงตรงนี้จะเป็นพลาสติกที่เป็นสีใสนะครับที่เราจะมาติดแต่ผมไม่ได้เอามาติดนะผมมองว่ามันไม่จำเป็นก็ได้ครับเอา โชว์สีทองดีกว่านะ มันจะได้ดูเข้าๆนิดนึงเนาะตรงนี้สามารถบิดขึ้นบิดลงได้ครับ เช่นเดียวกันกับตรงนี้ครับสามารถบิดขึ้นบิดลงได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านหลังเช่นเดียวกันครับ อย่างเงี้ยครับผมนะอันเนี้ยไอที่ผมอยากได้อ่ะคืออยากเป็น อย่างที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้เป็นตัวก่อนหน้านี้ครับซึ่งไอที่เป็นแบบแผงอย่างนั้นอ่ะพุ่งผมไม่ค่อยชอบเลย มันแบบลำบากครับถ้าเป็นแบบเนี้ยผมมองว่ามันโอเค มากกว่าแบบเก่า แบบตัวก่อนหน้านี้คือผมไม่ค่อยชอบเลย แบบแผงที่เป็นด้านข้างแบบแปลกๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลย ถ้าเป็นไม่ได้ผมไม่อยากเจออีกเลยผมบอกเลยชอบอย่างนี้มากกว่าแบบคลาสสิกอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีลูกเล่นอะไรมากครับอย่างนี้โอเคสุดละ นะครับผม การหักของขา ก็ได้ประมาณนี้นะเพราะว่ามันสุดของมันละสุดแกนมันละ สุดแกนของมันละ เท้า บิดได้ครับซ้ายขวาขึ้นลง ปลายเท้าสามารถหักได้ในระดับหนึ่งเนาะจะไม่เยอะ จะไม่เยอะจะไม่เยอะนะครับผมจะไม่เยอะ ตรงนี้สามารถบิดขึ้นบิดลงได้กระจึงหนึ่ง เห็นไหมกระจึงหนึ่ง ซ้ายขวาปลายเท้าแล้วก็ตรงนี้สามารถหัก เข้าหักออกได้นะ เห็นปะเอ่ย น่าจะเห็นนะได้เห็นนะหักเข้าหักออก หักเข้าหักออกได้นะครับนมนี่ ครับโดยรวมมีประมาณนี้ครับโดยรวมมีกับตัวของ GIANT AXE นะครับผม นะเน้นอาวุธที่เป็นอาวุธใหญ่นะครับ จะมีปืนไม่เชิงว่าปืนสิเป็นเหมือนบีมด้านข้างหัวไหล่2อัน ที่มี part เสริมเข้ามาเนาะ ถือว่าโอเคครับไม่ได้ดูแย่เลย ถือว่าเท่ใช้ได้ครับผมนะ ถือว่าเท่ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมกับตัวของ GIANT AXE ตัวนี้นะครับในราคาไม่เกิน500 บาทผมถือว่าคุ้มมากเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยเก็บลายนี้ SNAA เอาพวกอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยแหงบอกเป็นอัศวินโต๊ะกลมเนาะ มีทั้งหมด10เท่าไหร่12ตัวปะ ผมจะไม่ผิดนะ12หรือเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้จริง มันออกมาแล้ว5ตัวนะครับผมนะ เดี๋ยวรอตัวต่อไปถ้าตัวต่อไปมาผมก็จะซื้อมารีวิว ให้ดูอย่างแน่นอนนะจ๊ะก็ยังไงเราติดตามชมกันได้แล้วกันเด้อก็ คลิปนี้เดี๋ยวพึ่งสิบอกข้อดีข้อเสียกันก่อนนะครับข้อดีของมันผมบอกเลยว่าการประกอบง่ายเบสิกสุดๆไม่ต้องใช้ แรงกัดอะไรแรงมากอะไรขนาดนั้นประกอบถือว่า สบายครับผมนะ ไม่เจ็บนิ้วไม่เจ็บนิ้วเลยนะครับผม ข้อเสียของมันผมมีแค่บางจุดเท่านั้นเองอย่างเช่นเลยเรื่องของพลาสติก เรื่องความคม เหมือนเดิมครับต้องระวังเหมือนเดิมนะเพราะพลาสติกของค่ายจีนคมทุกเจ้า คมทุกเจ้าจริงๆผมขอย้ำเรื่องนี้แล้วก็ จะมีเรื่องของพลาสติกที่เป็นบางที่สุดที่เป็นบางชิ้นส่วนครับที่มันเล็ก อาจจะระวังนะครับ อาจจะทำให้กระเด็นหายไปได้และคุณจะหาไม่เจอเลยนะครับ ซึ่งผมเจอมาแล้วนะครับผมประกอบอยู่ดีแม้กระเด็นหายผมหาไปเกือบ2 ชั่วโมงได้มั้งเครื่องชิ้นส่วนเล็กๆชิ้นหนึ่งครับ คือแบบโอ้โหผมโคตรล้มเสียเลย นะจนผมเจอนะครับผมนะ ระวังด้วยนะครับเรื่องของพลาสติกถ้าคุณกระเด็นหายไปทีนี่หลุมเหมือนหาในหลุมดำเลยครับผมนะ อย่างที่เขาพูดเอาไว้อยู่ในหลุมดำนะครับผมระวังด้วยแล้วกันเรื่องนี้ เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ก็ ก็มาพูดคุยกันได้ครับแนะนำสอบถามอะไรต่างๆกันได้เนาะ อยากให้ อะไรยังไงก็หรือข้อมูลเพิ่มเติมกับตัวนี้ก็บอกมาได้ในคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมในช่วงท้ายก็เป็น action 2-3 ท่าที่ผมจะถ่ายเอาไว้ก็ในไงเราติดตามชมกันดูกันได้นะกันเด้อ ก็ เดี๋ยวไปกันแล้วนะครับผมนะก็คลิปนี้ถ้าคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผม ด้วยละกันจะมีคลิปใหม่เรื่องเกี่ยวกับกันพลา สาวน้อยหรือโมค่ายอื่นๆหรืออะไรพวกนี้ ก็ลองติดตามชมกันได้ละกัน หรือแนะนำอยากแนะนำกันทาตัวไหนแนะนำมาได้ครับถ้าผมมีกำลังซื้อผมก็จะซื้อมารีวิวให้ละกันเนาะ ถ้าอันตัวไหนไม่มีต้องขออภัยด้วยละกัน โทษทีครับ ก็ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าตัวคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมกันได้แล้วกันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า
Rage on that beat, going crazy.